ครับขวัญตระกูลนาวา ตอนนี้เรือเทียบพลเป็นที่เรียบร้อย
ร่องน้ำเปิดน่านน้ำเปิดไม่มีเหอะไม่มีเกียร์
เรือครับเรืออย่า ตีสวนไปสวนมาพี่น้อง
ขอปิดสนามตรงนี้ไว้ให้เรือแข่งสองลำโดยเฉพาะ
เรือนิ่งก่อนครับ
เอากองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ อยู่ทั้งน้ำก็ให้ห่างๆ
ถอย ถอยออกมาแล้วจ้า
รอบตัดสินรอบตัดสินรอบสุดท้ายไม่มีอีกแล้วนะไตเอาละครับร่องน้ำแดงเขาก็คือหลาวทองหลาวทองร่องน้ำสีน้ำเงินขวัญตระกูลนาวาอัดเต็มสูบอัดเต็มถังเอาละครับไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยไม่ยอมลดลาวาสองขุดขึ้นมามีอะไรกัดขึ้นไปกัดขึ้นไปตีตีขึ้นมาเอาละไว้ยังคู่ขี้ยังสูสีกันอยู่100 ใบ100 ใบขึ้นมาเอายังไม่ถึงยัง80 ใบอยู่จวงยาวสาวหรือสับขึ้นมาขวัญตระกูลนาวาอยู่ร่องน้ำสองหลาวทองอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเราร่องน้ำแดงทางฝั่งประเทศไทยตีขึ้นมาเอาละเว้ย
เอาละครับนางเอาทองนางเอาทองสั่งขอแล้วขอแล้วนางเอาทองสีเป็นสีตายสีขาดว่าไงว่าไปเสียคำสั่งเลยผมบอกกรรมการนางเอาทองพี่น้องจากบ้านหัววันตะคุณนะว่าพี่น้องจากบ้านพ่อเสียกันกันกันหัววิ่งหัวเอาแพ้
ไปหัวใจเขาตอนนี้นำอยู่นำอยู่นิดเดียวนิดเดียวที่สุดทางขวัญตระกูลนาวานำอยู่นิดเดียวนิดเดียวหลาวทองหลาวทองสั่งสั่งขอแล้วขอสั่งขอ เอาไป สั่งสั่ง นิดเดียวเอาหัวตะกุนาวาก็เริ่มสั่งสั่งไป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 สั่งแล้วสั่งแล้วขอนิดเดียว50 ใบ50 ใบจวงยาวสาวเลือดสับขึ้นไป
สั่งแล้วครับนายท้ายนางกระทองสั่งว่าไงขวัญตระกูลมาสั่งไปก็ขอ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 แล้วก็เรือเข้าเส้นชัย
เข้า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 เส้นชัย พอแปรพอแปร พอแปรพอแปร โอ้โหมันเหลือเกิน หลาวทองก็ไม่ยอมขวัญตระกูลก็ไม่ยอม ศักดิ์ศรีคือศักดิ์ศรีนะครับแต่ความสัมพันธ์เราเหมือนเดิมขึ้นเวทีต่อยเต็มที่เต็มความสามารถรอฟังการประกาศผลรอบสุดท้ายถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ให้กับทุกๆท่านกันและกันเด้อ
เอาประกาศ
เอา รอบสุดท้ายใครชนะก็ได้แชมป์ไปเลยนะครับ มีเรือนางเหลาทองอยู่ร่องน้ำแดงกับขวัญตระกูลนาวาอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน เข้าที่หนึ่งได้แชมป์ที่เทศบาลดอนตาลผาสุกปีนี้ได้แก่เรือ ขวัญตระกูลนาวา ได้รองแชมป์ได้แก่เรือ นางเหลาทอง